ควันควัน ยิงมาอีกเริ่มมา
โอ้ยเจแมน
ขอบคุณครับ
สิอ้าปากกินเบิดสโตซะบ่
ผู้ใหญ่เฮ็ดนี่จงไว้มันสิบ่ได้ตอบผู้อื่น
มีหลาเช็คซาวด์พี่น้อง เอิ้นฮักนางเอกน้อย
ขอบคุณค่ะ
ปาด อุ๋งอิ๋งคืองามแท้เพิ่นว่า
เขาเทิงดังเทิงหัวโอ้ยตาย
ที่ช่วยแชร์ครับ กดไลค์สนับสนุนกับน้องอุ๋งอิ๋ง
สาดส่องสายตาฉันแขนขาลาลอยหอดบ่เห็นหน้าจอยนางเอกน้อยผิดบังแล้วเนาะเขาเคยนั่งท่าน้องเดินผ่านมาไอ้ส่งยิ้มรอจนน้ำตาไหลคอเมื่อที่นอรอไอ้พอเห็น น้ำตากระเซ็นใจเป็นวีวอนวีวอนหัวใจออกหอนคือถือก้อนที่ทานไฟลอย สำนักเอกน้อยผู้ใดสิคอยเอาใจมาก่อนวันนี้นอน้องหัวใจล้นอยู่พอแต่คน เคยให้แรงใจ ขอบคุณค่ะ ลำบ่ได้เอามือถือไม้ใจน้องจนสั่นลำบ่ได้เอามือถือไม้ใจน้องจนสั่นสายลมเวินวนเวิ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 นหนาวสะบัดจะถึงหาดบานกี้ไอ้พ้นสิ่งใจส่งมาหาวาสนาเฮาน้อเฮาน้อมันสำนางเอกน้อยน้องยังน้อยกว่าเขาอยู่พี่เสียงก็พ่อสำนีหน้าก็พ่อสำนีก็เลยลงหากนาง แต่บ่เป็นหยังศาสนาของเฮามันด้อยอายและไปลอยล ยทิมนางน้อยให้คอยหาวอน บ่คือตอนหลังไอจังมักไอจังสอนนางเอกใหญ่เที่ยวติดอ่อนตอนอ่อนตอนอ่อนตอนอ่อนสอนคำเก่า อยากเศร้าลำขึ้นมาบ้านแต่ยังมีงานทางหน้ารออยู่ที่สู่แห่งไหวบ่นอใจคือมาทอน้ำตาไหลบูบ่ลำบ่แน่บ่สู้น้องคอยและน้องคอยหาอยู่ขึ้นมาอยู่แรงใจให้ แน่ ให้นางลานางลาลืมอายนางลานางลาลืมอายคือน้องว่าไงเด้อลาลืมง่ายฝ่าบ่พาหัวเป็ดสีสิเกตบ้านน้องบ่ห่างบ่ไหลลางแม่นทางชายตายเป็นพี่น้องกาสิหาตายเป็นหมาน้องกาสิทนเพียนเป็นคนน้องบ่ได้อายมาเด้อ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 มาบ้านมาฟังน้องเป็นโอลังอย่าใจดำกับนางเอกน้อยส่งเสียงลอยก็ลอยไปหาอายเอิ้นคนของใจให้คืนผู้ ให้คืนคง
ไอ้ใส่อีกไม่ได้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  เคลียร์ด้วย
เอาพี่เวอร์คือมาท้ายรีบ
เคลียร์ด้วยเคลียร์ด้วย
ใส่แว่นตากะกลับหัวกลับหาง
เคลียร์ด้วยขึ้นมาได้ไง ขึ้นมาได้ไง
ฮะ
ขึ้นมาได้ไง
อะไร
ขึ้นมาได้ไง
เอาวันนี้ลำใกล้โรงเรียน
โอ้ยแล้วมันเกี่ยวอะไรกับนักเรียนอ่ะ
เอาไม่มืนตาดูหรือยังไงอ่ะ
ทำไมอ่ะ
เด็กน้อยนักเรียนศูนย์เด็กเล็กนะเนี่ย
เนี่ย
เออ
ศูนย์เด็กเล็ก
เออ
โอ้มันก็เป็นแต่ศูนย์อยู่ดอก พอโลเพลแรกก็มา
โอ้โห
อะไร
เอาอุ๋งอิงมานี่ลงมา
เอาใครเราพูดไทยเมื่อกี้น่ะ
สบู่สมุนไพรอิงอ่อนนะครับหน้างานนะครับวันนี้บัตรราคา120 บาทนะครับเพิ่มเงินอีกเพียง80 บาทเท่านั้น
สวัสดีครับพ่อยงยุทธครับ
ครับเพิ่มเงินอีกเพียง
80
เพิ่มเงินเพียง80 บาทให้ครบ200 บาท
ได้สบู่อิงออน6ก้อน
หกก้อนไม่ใช่หก
ก้อนใหญ่
ก้อนใหญ่
ก้อนใหญ่เข้าวีแข่งนี่ ใส่4 ปีก็บ่เบิด
เหมือนพอด
โอ้
บ่เบิดแล้วยายเวอร์พอเราอย่างวันที่เราบ่สาเราบ่
แล้วบ่ค่อยอาบน้ำ
ถูจะเกลือเนาะ
แล้วบ่ค่อยอาบน้ำ
ว่าไป ผู้ใดที่ข้าเสียงย้ำมื่อนี้
หรือท่านใดนะครับ
ครับผม
ไม่มั่นใจซื้อบัตรสักวันเราถือบัตรไปเดซบูดอิงวัน
สื่อบัตรก่อนครับ
คอยซื้อเราเด้อสันเพิ่มเงินอีกเพียง80 บาท
80 บาทได้ทั้ง
นะครับปกติเราราคาก้อนหนึ่งอยู่ที่39 บาทเด้
แมน
106 บาทนี่ 200 กว่า
นะครับ6ก้อน200กว่าบาทแล้ว
200
บาท
นะครับ
กว่าบาท
วันนี้ตกก้อนละเพียง13 บาทเท่านั้นเอง
สรุปแล้วก็คือซื้อบัตรเข้าชมคอนเสิร์ต120 บาทเพิ่มเงินอีก80
ใช่
บาทได้สบู่อีก6ก้อน
6ก้อนบักไง
คุ้มครับพี่น้องก็อยู่ให้รอบนอกเด้อ
อ่ะ พี่น้องลองใส่กันลองเบิ้งนะครับเอาองค์อิงลูกมา แจกมาที่นี่แจกแจก
มาหลาย
เอา
ผู้ใดมาหมอดไฟหมื่นตลอดแต่ว่า
โอ้ย ตาอ่ะนะครับแจกสบู่สมุนไพรอิงออนเป็นก้อนทดลองพี่น้องว่าเป็นก้อนซัมนี่เด้นะครับอันนี้เป็นก้อนทดลองเอาพี่หมอนอิงกับน้องอุ๋งอิงเอาแจกนะครับ
คนละหนึ่งก้อน ครับผม
โอ้ยมาหลายแต่แม่งเอ้ยสุว่าอยากกินก๋วยเตี๋ยวเลยบอกพี่ยังไหน มาหุ่มอยู่แต่เวทีหมอลำนี่ไหม ร้านค้าหลายๆซุกก็บ่ไปหุ่มนะ
เอาแต่
โอ้ย
มาดูให้น้อง
แม่งซุปนี่ไม่ได้กินขนม
เป็นยัง
มันกุย
ว่าเขาเลย
งูเขาแห้ง
ยัง
แห้งเขาหู
แต่สักลายเดี๋ยวรอลูกสาวอ่ะ เอาแม่งออกจังเลยก่อน ครับ
โอ้ยเนาะ ดินกับดินเขาตามกันนี่ตาไม่เฉียวลูกหย่ำว่ะ
โอ้ยแม่งเข้าตาพี่น้องนะกับสบู่สมุนไพรอิงออนนะครับพี่น้องครับนะแจกฟรีพี่น้องแจกฟรีแล้วเราก้อนทดลองนะครับเป็นก้อนทดลองนะครับเป็นก้อนทดลอง อนุญาตเด้อนะครับเป็นก้อนทดลอง
เป็นขนาดทดลองนะครับ
เป็นก้อนขนาดทดลอง
ถ้าก้อนที่จำหน่ายจริงๆครับสีก้อนใหญ่กว่านี้ครับอันนี้เป็นก้อนทดลอง
ผู้ลังคนสิเข้าใจว่ารถดีพ่อแม่นนี่ ไปสบู่นั่นน่ะเด้ออย่าเอาไปใส่ต้มจืด
ใส่ต้มจืด
เป็นยัง เห็นแต่ลูกสาวข่อยเนี่ย
เป็นยัง
เอาสบู่อิงอนไปแช่ตู้เย็น
เอาไปที่ไหนไป
มันเข้าใจว่ามันเอียงก็แล้ว
ขออนุญาตพี่น้องเด้อขออนุญาตบาดข้ามกันหาตกถึง ขออนุญาตบาดข้าม
โอ้ยโม่เอ้ยบ่ได้ถุงแม่บ้านหรอกนะ
โอ้ยโม่ถุงขาดแล้วนั่นแหละ
มาเกิดบาดไป
ใช่แหละ ไป
ขาดแล้วล่ะโม่
อ่ะนะครับการเช็คเศร้านะครับเสร็จสิ้นเรียบร้อยแล้วนะครับตอนนี้รอเพียงเวลาของทางคณะกรรมการที่เปิดงาน
ครับ
นะครับ ขอบคุณทุกแรงเชียร์แรงใจพี่น้องเนาะ วันนี้นะครับวันนี้สำหรับท่านที่กำลังดูไลฟ์สดในกลุ่มเปิดอยู่ขณะนี้ซื้อบัตรยังทัน
ซื้อบัตรยังทัน
วันนี้บัตรราคา119 บาท
119 บาท
วันนี้ศิลปินรับเชิญ
ด
ดอกอ้อทุ่งทอง
แมนแล้ว
นะครับมายามพี่ยามดอกเท้า ตำบลทุ่งชัยมาเสื้อไผ่พี่น้องครับเจ้าภาพว่าจ้าง
เจ้าภาพว่าจ้าง
เจ้าภาพว่าได้จ้างเด้สาวหน่อยค่าดอกอ้อมาเอง
บอสโจไปจัดหนักอีหลี
ว่ายไม่ธรรมดา
เพื่อเป็นการสมนาคุณ
ครับ
บ้านทุ่งชัยนี่มาบ่แม่นมาแต่เทียนี่เด้
เป็นจังไหน
สิได้มาอีกเที่ยวนึงอยู่
บุญเดือนสาม
จ้า
บุญเดือนสามก็จะได้มา
บุญเดือนสามก็
วันนี้ดอกอ้อทุ่งทองสุดยอดของทีมงานแกรมมี่นะครับทีมงานแกรมมี่โกมา
ระดับต้นๆของประเทศไทย
ว้ายหลายหลายบ้านถามมาดอกอ้อมาบอดอกอ้อมาบอยังบ่ทันฮอดสนอกนี่มื้อนี้พี่น้องโชคดีเด้ดอกอ้อทุ่งทองมาเพราะนั้นนะครับพี่น้องเขามาชมงานมื้อนี้ได้เบิ่งสาวหน่อยเป็นแม่งพร้อมได้เบิ่งอุ๋งอิ๋งน้ำ
ได้กำไรสองต่อดอกอ้อทุ่งทองนี่เจ้าของผลงานเพลงนั่นดิ
เพลงไหน
แตงโมแตงโมแตงโม
เจ้ากันเดาไปเนาะ
ขายก้อยก้อย
ขายก้อยค่อยอาย
อันนั้นเบอร์โทรเจ้าชู้
เบอร์โทร
แมนเบอร์โทรเจ้าสู้หลายผลงานเพลงมีแต่เพลงดังๆมันราคา119
มือนี้มาพ่อพี่พ่อน้อง
บาทเอง
119 บาทสำหรับพี่น้องที่กำลังเบิ่งไลฟ์สด
ครับผม
ตลอดออกซุ้มแม่งออกไปซื้อบัตรคือเพิ่น
โอ้ยยังบอก
มันเข้ามาตะเวนแล้วมันเข้ามาตะเวนแล้วมันมานั่งตั้งแต่ก่อนคนขายบัตรคุณนะครับ119 บาทเท่านั้นสำหรับกลุ่มปิดนะครับพี่น้องครับส่วนหน้างาน120 บาทเพิ่มเงินอีก80 บาท
เพิ่มอีก80 บาทได้สบู่
ได้สบู่สมุนไพรอีกอ่อน6ก้อน
ครับผม
คุ้มหลายก้อนละ13 บาทเท่านั้น
ปกติแล้ว
แล้วพี่น้อง
ซื้อสบู่ใส่อยู่แล้ว
39 บาทนะก้อนหนึ่ง
ครับผม
สี่ก้อน200 กว่าบาทก้อน200 กว่าบาท
ครับผมถูกต้องเลย
ครับ
ซื้อบัตรมาเบิ่งหมอลำเพิ่มเงินอีก80 บาทได้สบู่6ก้อนพี่น้องสุดคุ้มเลย
ครับคุ้มสุดคุ้ม
คุ้มสุดคุ้มในความมนความสื่อ
ศิลปินยังอีกอยู่เด้อพอหลอด
ยังเหลือ
นะครับแต่จะเป็นวันไหนนะครับศิลปินไม่จะเป็นแมนมณีวัน
แมนมณีวัน
เข้ามาในกลุ่มไหลของเฮานะครับหนึ่งวันวันนี้119 บาทแต่มาเหมา3 มื้อ
มาเหมา3 มื้อ
3 มื้อก็290 บาทนะครับนี่พี่น้องติดตามไปเรื่อยๆเด้อนะครับกับผลงานการแสดงสาวหน่อยเป็นแฟนศิลปินเสื้อไทยเจ้าภาพใด
มื้อนี้เรียนอยู่นี่คือไม่ไปเรียนที่หมู่อื่นพี่น้องอยากเห็น
เข้าไปเบิ่งทางเพจนะครับหรือจะดูย้อนหลังได้นะครับดูย้อนหลังได้มือไม่ของแต่ละมือนะครับกสิตัดพยายามตัดตอนตัดท่อนมาให้พี่น้องได้เบิ่งนะครับขอบคุณ
ว่าหมอลำเอาแม่งมาน้ำเพิ่นว่า
ที่พวกเขาแล้ว
นะครับเป็นการเช็คเศร้าเนาะพี่น้องเนาะนะครับเดี๋ยวรอคณะกรรมการขึ้นเปิดงานและการจวดจาดฟาดเบิ่มย่าน้องกันจดตลอดสอดแกงครับ
อ้าวครับหนังไหลแม่งผ่าจากข้าวเลยคุณพ่อคุณแม่เด้อ
โคกจาน
เกิดมาลงไปเรียนน้ำแน่
วันนั้นได้ไปบ่
ไปแล้วนอดอกก้านบ้านเพื่อนสาว
โอ้คุณน่ะคุณน่ะ
ติดต่อกันเลยใกล้ๆกันบอติดต่อไว้แล้ว
บ้านไหนนะบ้านไหนนะ
โคกจานตำบลโคกจาน
วันที่เท่าไหร่วันที่เท่าไหร่
ไม่ได้
จำบ้านไหน
เพชรบ้านแพงจ้า
บ้านไหนจ้า
บ้านนานวลจ้า
บ้านนานวล
แมนจ้า
อำเภอ
อำเภอห้วยทับทัน
ห้วยทับทัน
จังหวัดศรีสะเกษ
6 มีนา
แมน
นี่ก็จ้างแล้ว
จ้างแล้วค่ะ
โคกจานจ้างแล้วแม่นบ่
จ้างแล้วเรียบร้อยแล้วค่ะ
ปีนี้เล่นแต่ศรีสะเกษก็พอละ บ่ต้องไปใส่ดอก ปีนี้เล่นแต่ศรีสะเกษก็พอละพี่น้องกันว่า
หมอลำศรีสะเกษเนาะ
โอ้
หมอลำศรีสะเกษก็เบิ่งคนศรีสะเกษ
น้ำเปล่าบ่
น้ำเปล่า
โอ้น้ำเปล่าอันนั้นโคกจานพี่น้อง อันนี้นานวลโอ้นานวลมาจากคนครับนี่
นานวลตำบลจานแสนชัยหูจักนายกสม
โอ้จานแสนชัยผมไปหลายรอบแล้วเด้
นี่ล่ะ
แม่โอ้
ชุ่มมันละนี่
ติดอ่อนตอนเลยเนาะจานแสนชัยนี่ติดสาวน้อยอ่อนตอนเลย
แม่นจ้า
แม่นบ่มือนั้นมันเป็นหน้าฝน เอาใหม่เนาะ
ลูกเอ้ยกูบอกมาส่งกูให้
<laughs> ลูกเขยบอกมาส่ง <laughs> โอ้ เอาขอบคุณหลายนะครับคลิปนี้นะครับ พ้อกันคลิปต่อไปนะครับ